นิครนเนี่ยเขาจะให้ข้าบดีคนหนึ่งเนี่ยไป ทำให้สมณโคดมกลับใจ เปลี่ยนใจ นะ เขาก็หมายมั่นเหลือเกินว่า ถ้า อุคคหบดีคนเนี้ย ไปโต้กับพระศาสดาเนี่ย สมณโคดมเสร็จแน่นอนต้องกลับมาเป็นลูกศิษย์เราแน่นอน นะอ่า แต่การไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> ปรากฏว่า อ่าข้าบดีคนนี้ กลับใจไปหา พระสมณโคดม นะ แล้วก็ยังไม่ได้บวชแต่ ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับนิครนมากเลย นะ กลับปิดประตูต้อนรับนิครน นะ ต้อนรับเฉพาะสมณะ โคดมกับพรรคพวกเท่านั้นนะ สั่งนายประตูไว้เลยว่าถ้าพวกนิครนมาห้ามเข้า นะอ่า แต่อยากได้อาหารเอาออกไปให้ให้อยู่ นะแต่ไม่ให้เข้าเข้ามารับในเขตคามของตนเองละอืม นี่เราก็ได้เห็นโอ้โหแต่ก่อนนี้ ปะทะกันดุเดือดเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็ได้ลักษณะของเรียกว่าธรรมเครื่องกลับใจ นะ ว่าอะไรเป็นธรรมเครื่องกลับใจ นะแล้วเขาก็ จะว่าพระพุทธเจ้าเราว่ามีมายา นะและก็รู้ธรรมเป็นเครื่องกลับใจคนอื่นได้ เวลาใครไปโต้เนี่ย นิพราหมณ์อีกคนก็มาเตือนนิครนว่าเฮ้ยระวังนะส่งไปหาสมณโคดมเนี่ยเดี๋ยวเสร็จนะ เตือนสามรอบนิครนไม่เชื่อบอกสมณโคดมต้องเสร็จคนนี้นะ หมดที่สุดเสร็จสมณโคดม นิครนเองก็ไป โดนปิดประตูไล่ก็บอกเฮ้ยข้าบดีบ้าไปแล้วเหรอ <laughs> ทำอย่างนี้เนี่ยท่านเป็นอะไรไปแล้วนะอ่า เรื่องนี้เป็นอย่างนี้อืม เขาว่าตั้งแต่ผู้เจ้าเนี่ยมีมายา นะ มายาเครื่องกลับใจ เวลาผู้เจ้าสอนพอ เอ่อ ข้าบดีคนนี้ไปหาผู้เจ้าแล้วผู้เจ้าก็เลยเทศสอนนะ พอเทศสอนไปปุ๊บเนี่ย ข้าบดีคนนี้ก็มองว่าอ๋อ ถ้าธรรมะแบบนี้เป็นมายาเป็นเครื่องกลับใจเราก็ขอยอมอยู่กับธรรมะเครื่องกลับใจอย่างนี้แหละนะอ่า เพราะเป็นธรรมะที่ประเสริฐ นะอืม พระเจ้าก็ตรัสตรงนี้ละเอียดมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมายาเครื่องกลับใจนี้ดีนักงามนัก ถ้าญาติสาโลหิตอันเป็นที่รักของข้าพระองค์พึงกลับใจมาด้วยมายาเป็นเครื่องกลับใจชนิดนี้ ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่บรรดาญาติสาโลหิตอันเป็นที่รักของ ข้าพระองค์ตลอดกาลนาน นะถ้าเขาสมมุติทำอันนี้เรียกว่าเป็นมายาเครื่องกลับใจโอ้โหเนี่ยนะถ้าญาติของข้าพระองค์ได้ฟังเนี่ยสมควรมากเลยนะอืม เขาบอกต่อว่าถ้าแม้กษัตริย์ทั้งปวง จะพึงกลับใจมาด้วยมายาเป็นเครื่องกลับใจชนิดนี้ ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่กษัตริย์ทั้งปวงตลอดกาลนาน ภัททิยะ คำที่ท่านกล่าวนี้เป็นอย่างนั้น ถ้าแม้กษัตริย์ทั้งปวง พึงทรงกลับใจมาเพื่อละอกุศลธรรมบำเพ็ญกุศลธรรม ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่กษัตริย์ทั้งปวงตลอดกาลนาน แสดงว่าคำพูดของภัททิยะมีข้อบกพร่องนิดนึงเห็นนะผู้เจ้าเปลี่ยนนิดนึง แต่บอกว่าเขาความเนี่ยใช่แล้วล่ะนะแต่ผู้เจ้าก็ปรับนิดนึงเพิ่มการละอกุศลบำเพ็ญกุศลเข้าไปเนี่ยนะ อืม ดังนั้นถ้ามหาชนสมมุติที่ ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยอยู่ด้วยธรรมเครื่องกลับใจตรงเนี้ยมหาชนทั้งหลายจะมีความสุขตัวกษัตริย์เองก็มีความสุข นี่เป็นอย่างนี้ อืม แล้วก็ตัดไปถึงพราหมณ์เวทสูตรด้วยทั้งหมด นะ ทำเครื่องกลับใจเป็นยังไงบ้าง นะ นี่พระองค์บอกว่า ภัททิยะท่านจงมาเถิด ท่านทั้งหลายอย่าได้ถือโดยฟังตามๆกันมา โดยสืบต่อกันมาโดยตื่นข่าวโดยอ้างตำราโดยนึกเดาเอาเองโดยคาดคะเนตึกตามอาการ ชอบใจว่าถูกกับลัทธิของตน อย่าได้ถือโดยเห็นว่าผู้พูดเป็นผู้ เชื่อถือได้ นะหรือว่าเชื่อเพราะว่าสมณะเป็นครูของเราก็คือ กาลามสูตรนั่นเองที่เราได้ทราบกันนะ นี่อันหนึ่งทำเครื่องกลับใจนะ ทำ ธรรมเหล่านี้เป็นอกุศลเป็นธรรมมีโทษวิญญูชนติเตียน บุคคลสมาทานบริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อ ไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูล บอกว่าให้ละธรรมเหล่านั้น นะ ภัททิยะบุคคลผู้โลภถูกความโลภครอบงำแล้วย่อมฆ่าสัตว์ก็ได้ ลักทรัพย์ก็ได้คบชู้ก็ได้พูดเท็จก็ได้ชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้นข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานหรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ยกศีลสี่ข้อแรกของศีลห้ามานะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกนี่ ดังนั้นตัวกาลามสูตรเองตรงท้ายเนี่ยก็จะตรัสอย่างนี้นะ ทำไปแล้วเชื่อตามนั้นไปแล้วกุศลหรืออกุศลเจริญแล้วกุศลอกุศลเอาอะไรมาวัดตัวศีลสี่ข้อ นะ ภัททิยะท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนโทสะโมหะนะโลภะโทสะโมหะเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย นะ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ก็บอกไม่ใช่ประโยชน์พระเจ้าข้านะ ดังนั้นเมื่อถูกความแข่งดีครอบงำย่ำยีจิต สัตว์ย่อมฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ก็ได้นะก็ทำอกุศลได้หมด ในศีลสี่ข้อนี้ ก็นั้นก็ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ใช่ไหมภัททิยะก็บอกใช่ ทำเหล่านี้เป็นกุศลหรืออกุศลก็บอกเป็นอกุศล นี่ ดังนั้นศีลสี่ข้อแรกจัดเป็นอกุศลนี่พระเจ้าจัดกลุ่มอันนี้ สำหรับใช้วัดสอบเรื่องของกาลามสูตร นะ วิญญูชนติเตียนไหมติเตียนมีโทษหรือไม่มีโทษมีโทษ นะ สมาทานบริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ นะอืม ก็บอกไม่ใช่ประโยชน์ ผมก็เลยสรุปอีกว่า อย่าเชื่อถือโดยฟังตามๆกันมาทำตามๆกันมาก็บอกว่า ความเชื่อสิบแบบนี้ละเสีย แล้วมาพิจารณาหลักการตรงนี้ อืม ท่านก็ไล่ตั้งแต่ความโลภโกรธหลง นะภัททิยะคนเหล่าใดเป็นคนสงบเป็นสัตบุรุษคนเหล่านั้นย่อมชักชวนสาวกอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญท่านจงมาปราบปรามความโลภเสียเถิด นะ มาปราบปรามความโกรธเสียเถิดมาปราบปรามความหลงเสียเถิด อืม จักไม่กระทำกรรมอันเกิดแต่ความแข่งดีด้วยกายวาจาด้วยใจพอผู้เจ้า ตรัสอย่างนี้เสร็จ นะ ภัททิยะก็ ประกาศตนถึงสรณะเลย นะ ไปดูเรื่องปิดประตูอันนี้ พระองค์ตรัสเหมือนกับนะ อุบาลีข้าบดี นะ เป็นหลักธรรมอันเดียวกัน อุบาลีข้าบดีฟังเหมือนกันเนี้ยหลักธรรมอันเนี้ยก็ประกาศตนถึงสรณะ นะ แล้วก็ กราบทูลพระศาสดา นะ จากเข้าไปยังนิเวศของตนเรียกนายประตูมาว่า ดูก่อนสหายตั้งแต่วันนี้ไปเราปิดประตูแก่พวกนิครน แก่พวกนางนิครนและเปิดประตูเพื่อพระผู้มีพระภาค เพื่อสาวกของพระผู้มีพระภาคคือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้านิครนคนใดคนหนึ่งมาท่านพึงกล่าวกับนิครนอย่างนั้นว่า จงหยุดท่านผู้เจริญ อย่าเข้าไปเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอุบาลีข้าบดี เข้าถึงความเป็นสาวกของพระสมณโคดมแล้วท่านปิดประตูแก่พวกนิครน แก่นางนิครน เปิดประตูเพื่อพระผู้มีพระภาค สาวกของพระผู้มีพระภาค คือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าท่านมีความต้องการด้วยอาหารท่านจงหยุดอยู่ที่นั่นแหละชนทั้งหลายจักนำมาเพื่อท่านในที่นี้ อืม ก็แสดงว่าเขาก็ให้อยู่แต่ไม่ได้ให้แบบว่าอิสระละ นะ อืมก็ให้ตามตามกรอบ ทีฆตปัสสีนิครนได้ฟังข่าวว่าอุบาลีข้าบดีเข้าถึงความเป็นสาวกของพระสมณโคดมแล้วลำดับนั้น จึงเข้าไปหานิครนนาถบุตร ถึงที่อยู่ได้กล่าวกับนิครนนาถบุตรนี่คือเข้าไปหาตัวอาจารย์เลยอาจารย์ของนิครนปกติพระสูตรจะมีแต่ ลูกศิษย์คุยถึงลูกศิษย์ไม่ได้ไม่ค่อยคุยถึงตัวอาจารย์อันนี้คุยถึงตัวอาจารย์ บอกท่านผู้เจริญได้ฟังข่าวมาว่าอุบาลีคบดีเข้าถึงความเป็นสาวกของสมณโคดม นะ นิครนบอกว่า นะนั่นไม่ใช่ฐานะนั่นไม่ใช่โอกาส นะแต่ข้อที่สมณโคดมจะพึงเข้าถึงความเป็นสาวกของอุบาลีคบดีนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ <laughs> นิครนก็มั่นใจนะ อืม เขาก็บอกกันสามรอบเลยนะ นิครนก็เลย บอกงั้นเราเราไปดูของจริงกันดีกว่านะก็เลยไปถึงบ้าน บาลีคบดี บอกท่านจงไปจงรู้ว่าอุบาลีคบดีเข้าถึงความเป็นสาวกของสมณโคดมหรือหาไม่ นะ พอไปถึงก็เจอนายประตูประกาศนะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้อที่อุบาลีคบดีเข้าถึงความเป็นสาวกของพระสมณโคดมเป็นความจริงทีเดียว ข้าพเจ้าไม่ได้คำ ที่ข้าพเจ้ากล่าวว่า นะ ข้อที่อุบาลีคบดีพึงยกวาทะแก่สมณโคดมนั้นข้าพเจ้าไม่ชอบใจเลยด้วยว่าพระสมณโคดม เป็นคนมีมายาย่อมรู้มายาเครื่องกลับใจของสาวกพวกอัญญเดรัจฉี ดังนี้ จากท่านข้าแต่ท่านผู้เจริญอุบาลีคบดีของท่านถูกพระสมณโคดมกลับใจด้วยมายาเป็นเครื่องกลับใจเสียแล้ว ลำดับนั้นนิครนนาถบุตร กลับมาบอกนิครนนิครนไม่ยอมขนพรรคพวกไปเลย พร้อมด้วยนิครนบริษัทเป็นอันมากเข้าไปยังนิเวศของอุบาลีข้าบดี นายประตูได้เห็นนิครนนาถบุตรมาแต่ไกลกล่าวว่าจงหยุดเถิดท่านผู้เจริญอย่าเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อุบาลีข้าบดีเข้าถึงความเป็นสาวกของพระสมณโคดมแล้ว ท่านปิดประตูแก่พวกนิครนแก่พวกนางนิครนแล้ว ท่านเปิดประตู เพื่อพระผู้มีพระภาคและสาวกของพระผู้มีพระภาคคือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้เจริญถ้าท่านต้องการอาหารจงหยุดอยู่ที่นี่แหละชนทั้งหลายจักนำมาเพื่อท่านณที่นี้ นิครนไม่ยอมบอกอย่างนั้นเนี่ยท่านจงเข้าไปหาอุบาลีคบดีแล้วจง กล่าวอย่างนี้ว่านิครนนาถบุตรมาพร้อมด้วยนิครนบริษัทเป็นอันมาก มายืนอยู่ที่ซุ้มประตูข้างนอกอยากจะพบท่าน นายประตูรับคำนิครนนาถบุตรแล้วเข้าไปหาอุบาลีคบดีได้เรียนว่าท่านผู้เจริญนิครนนาถบุตรพร้อมด้วยนิครนบริษัทเป็นอันมากมายืนอยู่ที่ซุ้มประตูอยากจะพบท่าน นะ ถ้าอย่างนั้นจงปูลาดอาสนะไว้ที่ศาลาประตู กลาง นะ อุบาลีคบดีก็ไป นะไปพบ นิครนนาถบุตรกล่าวว่าท่านเป็นบ้าเสียแล้วหรือข้าบดีท่านเป็นคนเขลาเสียแล้วหรือข้าบดี ท่านกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะไปยกวาทะแก่สมณโคดม ครั้นไปแล้วกลับถูกวาทะดุจไม้ขื่อ นะ อันใหญ่สวมมาแล้วหรือ เพราะอุบาลีข้าบดีเนี่ยรับปากกับนิครนว่า ฉันเนี่ยจะไปล้มวาทะสมณโคดมให้ได้ นะเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ของนิครน นะ แต่พอไปเสร็จแล้ว กลับเปลี่ยนใจไปเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า นิครนเจ้าลัทธิกับบริษัทก็เลยมา หาอุบาลีข้าบดีแล้วก็เหมือนต่อว่า ไหนว่ารับปาก จะมา ล้มวาทะสมณโคดม ไงกลับกลายเป็นสาวกของเขานะ เปรียบเหมือนบุรุษนำดวงตาไปถูกควักดวงตากลับมา ฉันใดข้าบดีนะท่านก็ฉันนั้นแล นะ อืม ครั้นไปแล้วกลับถูกวาทะดุจไม้ขื่ออันใหญ่สวมมาแล้ว ท่านถูกสมณโคดมกลับใจด้วยมายาเครื่องกลับใจเสียแล้วหรือ อืม อุบาลีคหบดีก็เลยบอกว่ามายาเครื่องกลับใจเนี้ยงามนักดีนัก นะ ถ้าญาติสาโลหิตได้รู้กษัตริย์ได้รู้เนี่ยโอ้โหจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาตลอดกาลนาน นี่ ก็เลยบอกพวกนิครนอย่างนี้อืมนะ นี่เรื่องของนิครน